Mach nochmal. Hm? Marci. Hm? Musst du weinen? Hm? Warum, Marci? Warum weinst du? Hm? Ich kann mir leid tun. Hm? Was warum? Hm? Marci? Hm? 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 Komm, komm zu Mama, komm zu Hand, komm, gib Mama Hand. Gib Mama Hand. Hm? Hm? Okay.
<laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคน วันนี้อ่าน้องวนิดาไม่สบายค่ะเพื่อนเป็นไข้ตัวร้อนค่ะ ก็เห็นน้องบอกว่าปวดตามเนื้อตามตัวไปหมดเลยค่ะ Tuiก็ให้น้องกินยาไปแล้วค่ะเม็ดหนึ่งแต่ว่า อ่า อาการของน้องก็ไม่ใช่ว่าจะ อ่า แย่ค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นไข้ยังปวดตามเนื้อตามตัวนั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วค่ะ อาการก็ยังเหมือนเดิมค่ะเพื่อน ก็น่าสงสารค่ะเวลาเด็กๆเป็นไข้ค่ะเพื่อนเพราะว่า คือเขาอึดอัดค่ะขนาดตอนที่เราเป็นไข้เราก็ยังอึดอัดเลยค่ะเพื่อนนี่เด็กๆค่ะ ข้าวปลาก็กินไม่ได้น้ำก็ไม่กินอะไรประมาณนั้นค่ะเพื่อนแล้วตัวก็ร้อนค่ะ แล้วเด็กๆเขาก็อึดอัดค่ะ เมื่อเช้าก็หลับไปแล้วค่ะครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนแต่ว่า ลูกชายทั้งสองกลับมาบ้าน น้องก็ตื่นค่ะตอนนี้ลูกๆทั้งสองลูกชายค่ะ ได้ออกไปข้างนอกน้องก็หลับต่อค่ะ ก็ขออย่าให้น้องเป็นอะไรค่ะ ขอให้น้องหายไวๆค่ะเพื่อนก็สงสารค่ะเห็น ลูกสาวป่วยอย่างนี้ก็สงสารค่ะเพื่อนเพราะว่าเราเป็นแม่ค่ะเราอยากช่วยลูกค่ะแต่ว่า ไม่รู้จะช่วยยังไงค่ะก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้ได้แต่ให้ลูกกินยาค่ะ เราก็ทำเต็มที่กันเพื่อนเท่าที่เราทำได้ค่ะแต่ถ้า ป่วยแบบรุนแรงอะไรอย่างนั้นก็เดี๋ยวก็จะพาไปหาหมอค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะก็คือ น้องตื่นมาตอนเช้าวันนี้ก็ไข้สูงค่ะตุ๋ยก็ได้เอาผ้ามาเช็ดตัวเอายาให้น้องกินแล้วค่ะแล้วก็น้องก็กินน้ำนิดเดียวเองค่ะเพราะว่า อ่าน้องปากขมค่ะน้องไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำก็เหมือนกับเราค่ะเพื่อนถ้าเราเป็นไข้เราก็ไม่ค่อย อ่ายังไงคะไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำนั่นเองค่ะแล้วก็อึดอัดใช่ไหมคะเพื่อน น้องก็คงเป็นเหมือนกันค่ะ ก็คงจะหลับไปอีก อ่าครั้งหนึ่งค่ะวันนี้เพราะว่าลูกชายทั้งสองก็ได้ออกไป อ่าคนโตได้ไปว่ายน้ำค่ะส่วนคนกลางก็ไปบ้านย่านั่นเองค่ะ ส่วนสามีของตุ๋ยวันนี้อ่า กลับมายังไม่ถึงบ้านค่ะเพื่อนก็ ไปทำงานนั่นเองค่ะเดี๋ยวตอนเย็นๆเขาก็จะกลับมาค่ะ ดูเหมือนกับว่าหลับไปแล้วค่ะเพื่อนก็ตุ๋ยจะปล่อยให้น้องนอนหลับค่ะเผื่อน้องจะอ่าตอนน้องตื่นขึ้นน้องจะได้มีแรงค่ะ แต่ฉัน หลังจากที่น้องได้นอนมาสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะเห็นว่าน้องเริ่มมีแรงขึ้นแล้วค่ะเพื่อน เริ่มหิวแล้วค่ะ ตุยก็เลยเอาฮิมเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่มาให้น้องทานค่ะ ก็รู้สึกว่าน้องเริ่มหิวแล้วค่ะ ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะเพื่อน ดีใจค่ะที่น้องอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ Guck mal nach Mama. Lecker. Gut น้องบอกว่าอร่อยค่ะ ฮิมเบอรี่กับสตรอเบอรี่มันก็จะออกหวานอมเปรี้ยวค่ะเพื่อนก็คงมีแรงค่ะ
Hallo.
Schön, dass du da bist.
Hallo, grüß Gott.
Ja,
Hallo, grüß Gott.
leider.
Schön, euch zu sehen.
Ja.
Grüß Gott. Zu sehen. Hm, mir geht's besser, oder gleich?
Und hier ist das Wasser.
Ja, da ist. Ah ja, muss ich nicht gleich gucken. Grüß Gott. Grüß Gott.
Grüß Gott.
So, ich hab.
สวัสดีค่ะ
Ich bin
Du.
froh, wieder bei euch zu sein. Ah, ist der auch kalt oder warm oder so von allem ein bisschen, ne? Da ruhe ich nur aus. Aber geht noch mal kurz und hol die Post, dann kannst du noch mal.
Okay.
Hm, Sawadee. Hm, freue ich mich aber, dich zu sehen. Hm, bist ein bisschen warm, lass mal sehen. Hm. Ja, hast so viele wilde Sachen gemacht, jetzt tust du mal ein bisschen ausruhen, ist auch okay. Hm? Hast du Durst? Hast du Hunger? Okay. Bist du müde? Okay. Ich freue mich, dich zu sehen, gell? Bin ich wieder bei euch. Hm? Dann haben wir es uns schön. Hm, hoffentlich habe ich ein paar Sachen für dich dabei. Soll ich dir da mal zeigen? Gut, mach ich.